สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by JEve หรือว่าพีมนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจมิตซูอันดับหนึ่งของประเทศ <laughs> อ่ะเนื่องจากเรานะคะชอบห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้นะคะ นี่เลยเราเลยมาเปิดตัว นี่เลยโกดังของพีมเองเป็นไงเท่ปะ นี่ออกแบบเองเลยนะเนี่ยสุดๆเลยทำเองด้วยนะคะลูกค้า แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะฉลองนะคะฉลองเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรมีชื่อยัง
ยัง
โกดังก่อนแล้วกันเราเรียกโกดังไปก่อนโกดังรถฉลองโกดังรถใหม่นะคะด้วยรถนะคะคันนี้เลยนี่เห็นไหม สีบรอนเงินนะสวยนะ ขอด้านหน้าเลยได้ปะตั้งแต่ด้านหน้าเลยคันนี้ต้องบอกก่อนว่าจัดเต็มอีกแล้ว1คันทั้ง S Sport ทั้งเครื่องเสียงนะทั้งจอทั้งล้อแม็กอุ้ยใส่เต็มแน่นสุดนะคะนี่เลย คันนี้นะคะเป็นรถของพี่เดี่ยวนะคะเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเราจะไปส่งกันไกลถึงสกลเลย คันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยเอ้ยตัวเตี้ย ตัวเตี้ยรุ่นเตี้ยไม่ใช่ว่าตัวเตี้ยพูดผิดอ่ะสีบรอนเงินนะคะเป็นตัวท็อปสุดของ4ประตูเลยนะคะเพราะว่ามีรุ่นเดียวนะคะด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะใส่ชุด S Sport เข้าไปซึ่งในชุดเนี่ยก็จะมีครอบนะคะครอบกระจังหน้าหรือแล้วก็ครอบตัว C แล้วก็มีสเกิร์ตนะคะรอบคันเลยนะจ๊ะนี่อันนี้คือรถเดิมๆนะเราให้ดูก่อน แล้วก็ด้านข้างนะคะล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะล้อเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อแบบนี้เลยนะคะเป็นขนาดเท่าไหร่อ่ะ15ป่ะ15ไหม15หรือ16นะไม่แน่ใจแต่ว่าที่รู้คือ5รูน็อตนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเวลดำแดงนะคะเพราะว่าลูกค้าเลือกเป็นเวลดำแดงนี่แบบนี้นะคะอันนี้เราให้ดูตอนที่ยังไม่เปลี่ยนโฉมนะคะ แล้วก็ภายในนะคะอันนี้เราก็มีการ เปลี่ยนจอไปแล้วนะคะนี่ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยแต่ว่าเราไม่อยากเปิดเลย <laughs> นั่นก็คือเครื่องเสียงนี่เลยสวยมาก รู้ไหมว่าทำไมถึงเอาคันนี้มาเปิดแบบว่าประเดิมโกดัง รู้ไหมตากล้องรู้ไหม
ขอไฟหน่อยจ้า
เพราะว่าอะไรรู้ปะจะบอกให้ เห็นสลัดที่พื้นปะ มันเป็นสีอะไร
สีดำ
สีดำกับสีอะไร
สีแดง
สีดำกับสีเหลืองสิวะสีแดงได้ยังไงอ่ะ
เออชอบ
สีดำกับสีเหลืองแล้วเครื่องเสียงคันนี้ดันเป็นสีดำกับสีเหลือง มันช่างลงตัวกันซะจริงๆเลยนี่เห็นไหม นี่สวยไหม สวยมากลูกค้าสั่งไฟสีเหลืองนะแบบนี้เลย นี่ อันนี้มันจะออกแบบเข้มๆหน่อยนะออกจะเหมือนอาจจะออกเหมือนส้มๆนะแต่จริงๆคือสีเหลืองนะลูกค้า เพราะว่าตรงนี้มันมืดๆหน่อยในรถเห็นไหมสวยไหมแต่ว่าวันนี้เรายังไม่เปิดให้เรายังไม่เปิดนะเพราะว่า เราจะรอทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ครบก่อนแล้วเราจะมาเปิดให้ฟังว่ามันดังดีขนาดไหน วันนี้เราให้แค่ดูก่อนว่า เรามีรถเครื่องเสียงนะแล้วเราก็มีสีเขียวด้วยอีกหนึ่งคันแล้วเราก็มีสีดำสีแดงกับสีน้ำเงินด้วยนะคะ Power Ranger เลยปะนะ <laughs> ตอนนี้นะคะ4ประตูตัวเตี้ยนะคะพี่อีฟมีรถแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ4ประตูตัวเตี้ยนะคะต้องรีบโทรเลยนะคะเพราะว่าแคมเปญยังเหมือนเดิมก็คือใช้เงินดาวน์เริ่มต้นแค่ 29,000 นะคะมีทั้ง 29,000 มีทั้งพร้อมตัว Limited ใช่ไหมก็ 59,000 29,000 เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ขายแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเอาเป็น 59,000 หมด <laughs> เป็นตัว Limited หมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่อด้วยนะคะนี่เลย อันนี้อะไรอะข้างหลังเบาะเก่าใช่ไหมเบาะเก่าเราคืนให้นะคะสำหรับตัวชุดเครื่องเสียง เครื่องเสียงเนี่ยเรามีทั้งรุ่นที่ถอดเบาะกับไม่ถอดเบาะซึ่งตัวถ้าถอดเบาะก็จะเป็นแบบนี้เป็นทรงนี้แต่ถ้าไม่ถอดเบาะก็จะเป็นเหมือนคันสี บอลเงินที่ลงใต้เมื่อของที่ผ่านมาเนี่ยแหละของเดือนที่แล้ว เนาะเบาะเก่าเราคืนให้นะคะแบบนี้เลย คันนี้มี Defi ด้วยนะ เอาท่อใส่แล้วเหรอคันนี้เมื่อไหร่วะ
เมื่อกี้
ไม่รู้เลยเอาท่อใส่แล้วนะคะท่อไฟไดแบบนี้เลย เลิศเลิศ เห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มี S Sport มาแล้วก็ล้อแม็กมาเราก็จะครบแล้ว นี่โชว์รูมของเราเห็นไหมนี่เรามีของแต่งให้ดูด้วยนะนี่หัวเกียร์นะคะหัวจอยนะคะหัวเกียร์เรามีหลายแบบแล้วก็เสาอากาศนะคะกรอบพรบไทเทกรอบป้ายไทเทนะคะวัดบูธนะคะวัดบูธปัดดำเห็นไหม ปัดขาวก็มีนะลูกค้าหัวจงหัวจอยแล้วก็ค้ำสายฟ้าค้ำหลบป้ายเห็นไหมสวยไหม
อืม
นี่พี่ทำเองหมดเลยนะบอกเลย จริงๆทำเองคนเดียวหมดเลยที่หายไปไม่ได้หายไปไหนนะหายไปทำตรงนี้แหละ <laughs> นี่สติกเกอร์นะคะหมวกเอสปอร์ตหมอนเอสปอร์ตเสื้อเอสปอร์ตนะคะ นี่ครบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Defi นะคะที่เราจะใส่เข้าไปกับคันนี้นะจ๊ะนี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตอนยังไม่ใส่นี่แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลย สุดๆใช่ปะ นี่ถ้าใส่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าหลังจากแปลงร่างแล้วนะคะแปลงร่างให้น้องแล้วเนี่ยน้องจะเป็นยังไงนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดดาวไว้เลยนะลูกค้าใครที่อยากเห็นรถเครื่องเสียงคันนี้หรือว่าอยากได้ยินรถเครื่องเสียงคันนี้ว่ามันดังแค่ไหนนะคะลูกค้าต้องกดติดอะไรวะกดติดดาวดิ ไอ้นี่นี่ บักหำนี่เดินผ่านทำพี่เสียสมาธิหมดเลย
คนละทางเนี่ยผมเดินข้างหลังนี่
มันมาเดินพูดแบบปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ก็จะแบบ พูดผิดไปเลยนะคะกดติดตามไว้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ 300,000 คนติดตามนะคะ ดีใจมากเลยขอบคุณมากๆนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับช่วงสถานการณ์โควิดด้วย วันนี้จะไปแล้วไปนะ ไปก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ